เออ ก็แล้วแต่ว่าฝนมันตกมาโอ้โหวันนี้น้ำเยอะเลยเยิ้มเลย เนี่ยถ้าแก้นิดเดียวเองนะเนี่ยวิธีแก้นิดเดียวเองนะ ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเราวันนี้ลุงกลมมาติดตาม นะครับแปลงไผ่หลังโรงแรมแคนทารีที่กบินบุรีครับ ลุงกลมมาปลูกตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎา ตอนนี้ก็ประมาณวันที่เก้าเลย วันที่เก้าสิงหาแล้วนะครับก็นี่ครับ ก็ประมาณ หนึ่งเดือนกับสิบวันเอาคร่าวๆแล้วกันนะหนึ่งเดือนสิบวันครับมาดูสภาพเป็นอย่างไร อ่าอันนี้ก็ยังมีคือช่วงแรกๆประมาณสัก แปดเก้าร่องนี้ลุงปลูกข้างในร่องเลย ในร่องเพื่ออะไรรู้ไหมเพื่อเราหวังว่าจะเก็บกักน้ำไว้แล้วเดี๋ยวเวลาเราใส่ปุ๋ยใส่อะไรก็จะดีขึ้นอ่าดูนะครับสภาพนะครับเป็นแบบนี้ อันนี้ก็ดูจากสภาพแปลงแล้วก็น่าจะมีฝนเมื่อวานนี้มั้งเนี่ย ฝนเมื่อวานนะเว้ยนี่นี่อย่างนี้เราคือเป็นถุงใหญ่นะครับ ถุงใหญ่นี่คือตรงนี้คือส่วนที่เป็นหน่อ นะครับนี่ ก็ติดดีแล้วครับ ลุงกะว่าน่าจะมีตายแต่ดูดูแล้วตอนนี้ถ้าเดินเดินมานี่นะหลายร่องนี่ยังไม่เจอนะ คิดในใจว่าน่าจะตายสัก ไม่น่าจะเกินร้อยอ่ะแปลงนี้นี่ระยะปลูกก่อนนะลืมพูดไประยะปลูกคือสองข้างนี้สองเมตรข้างนี้สี่เมตรนะครับ อ่าดูดิครับนี่ แตกหมดแล้วนะ สวยงาม จะมีซ่อมก็ไม่เยอะหรอกครับนี่ สวยครับอ่าตอนนี้มีน้ำแช่ขังบ้างแต่ก็ดูสภาพของการแช่ขังนี่ก็ไม่เป็นไรเนาะนี่ แต่มีตายบ้างอ่านี่นี่นี่ให้ดูเลย นี่เลย ถ้าเมื่อไรปลูกในน้ำแล้วน้ำแช่อย่างนี้เห็นไหมครับนั่นน่ะรอดไปแล้วก็ยังตายเลยครับ ถ้าสภาพใหม่ๆเนี่ย ตรงนี้เป็นเวิ้งเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็กลัวเรื่องของสภาพใหม่ๆเนี่ยถ้ามีน้ำแช่ขังก็จะตายแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะแก้ไขโดยการขยับเข้ามาให้อยู่ตามขอบ เดี๋ยวเรามาซ่อมนะก็ตั้งใจว่าจะมาซ่อมประมาณสักปลายปลายสิงหาหรืออาจจะ ปลายต้นกันยาต้องมาซ่อม นะครับแล้วก็ถ้าจะให้ดีเนี่ยนะตอนนี้หญ้ามันขึ้นแล้วเงี้ยนะเราก็จะต้องเอารถไถมา จัดการเรื่องของการทำให้ตรงนี้เดินง่ายๆหน่อยมันเป็นหลุมเป็นบ่อเห็นไหมนี่มาดูหน่อยครับเป็นหลุมเป็นบ่ออย่างนี้เราเดินลำบาก นะครับ นะเราก็เอารถไถมาปั่น ปั่นให้หญ้ามันหมดไปแล้วก็ทำให้อ่าไอ้พวก ทั้งหลายเนี่ยนะครับดินที่มันก้อนๆเนี่ยให้มันละเอียดหน่อย นะครับก็จะได้ทำงานง่ายขึ้นอ่ะดูสภาพทั่วไปนะครับ ดูแล้วก็น่าจะไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดลุงคิดนะ พันสองร้อยต้นไม่น่าจะเกินสักห้าสิบต้นเอ้า คาดว่านะถ้านานๆก็จะมีตายบ้างแต่ได้ดูแล้วเนี่ยสภาพฝนเนี่ยมันไม่แช่นานหรอกมันก็ถ้าจะให้ดีเนี่ยน้ำเนี่ยมันควรจะต้องให้ตกลงไปที่สระนะครับ ก็อาจจะเดี๋ยวถ้าเกิดมีรถไถมาเราก็คงจะต้องทำให้มันให้ให้น้ำเนี่ยมันไหลลงสระพูดง่ายร่องเนี่ยจริงๆมันถูกต้องแล้วล่ะให้มันลงสระ เพียงแต่ว่าตรงโน้นตรงปลายอ่ะต้องให้เปิดลงสระไปเลยสระมันต่ำกว่านะครับเนี่ยไปดูครับไกลหน่อยนะ อาเชิญมาดูสระครับ ไกลหน่อย อันนี้หน่อใหม่แล้วนะครับอันนี้ไอเดียลุงก็คือว่าถ้าแบบนี้เนี่ยนะควรจะมีการให้ปุ๋ยแล้วครับแล้วก็หน่อใหม่เห็นไหมเนาะ ออกหน่อใหม่แล้วนี่นี่ นี่ก็หน่อใหม่เยอะแล้วเนี่ย การให้ปุ๋ยแล้วครับนี่หน่อใหม่นี่ก็หน่อใหม่นะ นี่ก็หน่อใหม่แล้วเนี่ย ก็มีการให้ปุ๋ยแล้วหน่อใหม่เพียบเลย คือถ้าเกิดอันไหนที่มันไม่แช่อยู่ในน้ำนี่นะมันก็เจริญดีต่อเนื่องนะแล้วดูดิผักบุ้ง โอ้โหนี่ อ่าอันนี้สระนะครับสระของอ่าที่นี่นะครับถ้าเราจะให้ดีเนี่ยไอเดียลุงนะก็คือให้น้ำเนี่ยมันลงไปในสระ ครับนี่ก็ต้องอย่าให้น้ำขังก็คือเปิดให้ชักร่องให้น้ำมันลงถ้าอย่างเงี้ยน้ำก็จะไม่ขังร่องร่อง ถ้าน้ำไม่ขังร่องมันก็จะไม่ตาย นะครับเนี่ยเดี๋ยวลุงมาแก้ เนี่ยดูแล้วเนี่ย นะครับนี่ นี่ แทงมาใหม่แล้วเนี่ย แทงมาใหม่สวยๆเลยแต่ก็ดูน่าจะตายถึงห้าหกสิบแหละ เออ ก็แล้วแต่ว่าฝนมันตกมาโอ้โหวันนี้น้ำเยอะเลยเยิ้มเลย เนี่ยถ้าแก้นิดเดียวเองนะเนี่ยวิธีแก้นิดเดียวเองนะคือขอให้น้ำมันตกลงไปนั่นเองแม่น่าเอาจอบมาเนาะ เนี่ยจกปั๊บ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 ก็น้ำก็ไหลลงไปแล้วเนี่ยแค่นี้ดูดิ นี่แหละคือถ้าทำชักร่องเงี้ยคืออ่าตัวหัวงานเนี่ยมันไม่สามารถไอ้นี่ได้เราก็ต้องมาช่วย ช่วยน้ำมันลงลงไป เพราะว่านี่มันต่ำกว่ามันก็ไหลลงไปแล้ว น้ำมันก็ต้องธรรมชาติของน้ำคือไหลจากที่สูงมาลงที่ต่ำมันก็ไปขั้นตอนต่อไปคือให้ปุ๋ยครับ ถ้าเรา มีทุนเยอะหน่อยให้ขี้ไก่เลยครับประมาณห้าหก ห้าหกต้นต่อกระสอบคือลงทุนเยอะหน่อยเพื่ออะไรรู้ไหมดินมันไม่ดี นะครับหรือเราจะเอาเคมีร่วมด้วยก็คือสามสิบเอ็ด แปด แปดมาจากสูตรยูเรียบวกกับสิบหก สิบหก สิบหกครึ่งครึ่งแล้วใส่ประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะ ก็จะช่วยทำให้เขียวชอุ่มพุ่มสวัยในช่วงที่ยังมีฝนอยู่นะครับควรจะไม่เกิน กันยาเนี่ยมันยังมีฝนอยู่นะครับลุงกลมมาเขาเรียกมา follow up มาติดตามเรื่องราวของการปลูกไผ่ซางหม่นประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ต้น เมื่อต้นเดือนกรกฎาคมครับ ขอบพระคุณในการติดตามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ